Seres 3 เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยครับ ก่อนหน้านี้มีการ soft launch นะครับ เปิดตัวมี 2 รุ่นคือรุ่นหลังคาธรรมดากับหลังคาซันรูฟหลังคาซันรูฟเนี่ย609,000หลังคาธรรมดา 670,000แต่เปิดตัวอย่างเป็นทางการราคาอยู่ที่ 599 599,200 บาทครับ เท่ากันทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ ว้าว ว้าวไหม ตัวสเปคเป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้า เป็นรถไฟฟ้า 100%มอเตอร์เดี่ยว 163 แรงม้า แบตเตอรี่ 54 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ระยะทางไกลสุดคือประมาณ 400 กิโลเมตรนะครับ แผนการทำตลาดก็ต้องเรียนแบบนี้ว่านำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท Edison EV เป็นบริษัทใหม่ นักลงทุนชาวจีนนะครับ ปัจจุบันมีโชว์รูมอยู่ 1 แห่งที่สุขาภิบาล 5 และกำลังเปิดรับใครสนใจอยากเป็น dealer ไปติดต่อเขาได้ที่ Edison EV นะครับ ส่วนแผนกลยุทธ์ต่างๆ การนำเข้าอะไหล่การสต็อกอะไหล่การสำรองอะไหล่เรายังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนจากผู้บริหารนะครับ จากวันนี้ที่สื่อมวลชนรุมๆถามกันมาเนี่ย อันนี้ต้องเรียนกันตามตรงแบบนี้ว่าผมยังไม่ทราบยังไม่ได้คำตอบนะครับ แต่เขาบอกแค่เพียงว่าจะมีทุกอย่างครบถ้วน ให้ลูกค้ามั่นใจได้นะครับ ก็ประมาณนี้มีความคิดเห็นอย่างไรแสดงกันมาได้ ขออยากรู้เหมือนกันว่าราคานี้ไปได้ไหมสำหรับ Seres 3